C G N T V.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Living Life นะครับ รายการที่เราจะมีโอกาสได้มาฟังเสียงของพระเจ้า รายการที่เราจะมีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ด้วยกันในทุกวันนะครับ ผมอาจารย์จักรพันธ์ แกล้วกล้านะครับ จะขออนุญาตได้พาพี่น้องมาใคร่ครวญพระคำอิสยาห์ด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญในพระธรรมอิสยาห์บทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ เก้า นะครับ
อิสยาห์บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงเก้า
จะมีหน่อหนึ่งแตกออกจากตอของเจสซี และกิ่งหนึ่งที่งอกจากรากของเขานั้นจะเกิดผล และพระวิญญาณของพระยาเวห์จะทรงอยู่บนท่าน คือพระวิญญาณแห่งปัญญาและความเข้าใจ พระวิญญาณแห่งคำปรึกษาและอานุภาพ พระวิญญาณแห่งความรู้และความยำเกรงพระยาเวห์ ความชื่นชอบของท่าน คือความยำเกรงพระยาเวห์ ท่านจะไม่พิพากษาตามสิ่งที่ตาท่านได้เห็น หรือตัดสินตามสิ่งที่หูท่านได้ยิน แต่ท่านจะพิพากษาคนจนด้วยความชอบธรรม และตัดสินให้กับคนต่ำต้อยของแผ่นดินด้วยความเที่ยงธรรม ท่านจะตีแผ่นดินโลกด้วยตะบองจากปากของท่าน และท่านจะประหารคนอธรรมด้วยลมจากริมฝีปากท่าน ความชอบธรรมจะเป็นสายคาดเอวของท่าน และความซื่อสัตย์จะเป็นผ้าคาดที่บั้นเอวของท่าน สุนัขป่าจะอยู่กับลูกแกะ และเสือดาวจะนอนอยู่กับลูกแพะ ลูกโคกับสิงโตหนุ่มจะหากินอยู่ด้วยกัน และเด็กเล็กๆจะนำพวกมันไป แม่โคกับหมีจะหากินด้วยกัน ลูกๆของมันก็จะนอนอยู่ด้วยกัน และสิงโตจะกินฟางเหมือนวัวผู้ และทารกที่กินนมจะเล่นอยู่ที่ปากรูของงูเห่า และเด็กที่หย่านมจะเอามือวางบนรังของงูทับทาง จะไม่มีการทำให้เจ็บปวด หรือการทำลาย ทั่วภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของเรา เพราะว่าแผ่นดินโลกจะเต็มด้วยความรู้ในเรื่องของพระยาเวห์เหมือนน้ำปกคลุมทะเลอยู่นั้น
วันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับกำลังจะเป็นวันคริสต์มาสแล้วนะครับ ซึ่งเป็นวันที่คริสเตียนทั่วโลกเราก็ชื่นชมยินดี เพราะว่าเป็นวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะมากำเนิดนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศเดียวกับพระธรรมอิสยาห์ที่เรากำลังศึกษาอยู่ เรากำลังเฉลิมฉลองถึงเหตุการณ์เมื่อ สองพัน ปีที่ผ่านมา ส่วนอิสยาห์กำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีก เจ็ดร้อย ปีอนาคตที่ในยุคของเขาพี่น้องครับ เราอาจจะร่วมฉลองคริสต์มาสทุกปี คริสต์มาสอาจจะเป็นเทศกาลที่มีความหมาย แล้วก็เป็นเทศกาลในความชื่นชมยินดีของทุกคน หรืออาจจะเป็นเทศกาลที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปสำหรับบางคน แต่สำหรับในยุคอิสยาห์ การพยากรณ์ถึงการมาถึงขององค์พระผู้เป็นเจ้าในอนาคต เป็นสิ่งที่ทุกคนในยุคนั้นรอคอย เป็นความหวังของเขาในยุคที่มีความชั่วร้าย เพราะตลอดพระธรรมอิสยาห์เป็นช่วงเวลาที่เป็นภาพสะท้อนถึงความหวังท่ามกลางยุคที่เต็มไปด้วยความอธรรมช่วงเวลาแห่งความเปราะบางของประเทศยูดาห์ที่อิสยาห์อยู่เวลานั้น พี่น้องครับผู้นำประเทศมีความชั่วร้ายในสายพระเนตรพระเจ้า ประชากรก็ก่อกบฏต่อพระเจ้า ความอธรรมก็แผ่กว้างออกไป การพิพากษาก็ใกล้เข้ามา แต่นั้นเองเนี่ยคำพยากรณ์ของอิสยาห์ในตลอดเกือบทั้งเล่มเนี่ยจะพูดถึงการพิพากษาของพระเจ้าต่อยูดาห์ในรูปลักษณะของไฟเป็นจำนวนมาก และพระเจ้าก็กำลังจะใช้ประเทศอัสซีเรีย ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในยุคนั้นในการมากวาดล้างประเทศยูดาห์ในที่สุด พี่น้องครับสิ่งที่ยูดาห์บรรยายพูดถึงสถานการณ์ความตึงเครียดในประเทศรวมถึงจริยธรรมที่เสื่อมทรามลงอันอาจจะสะท้อนถึงยุคปัจจุบันที่เราเผชิญอยู่พี่น้องครับยุคที่เราเผชิญอยู่ก็ไม่แตกต่างจากอิสยาห์นะครับความไม่มั่นคงที่เกิดขึ้นในทั่วโลกโลกทั้งใบที่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรในเรื่องโรคระบาดการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศเศรษฐกิจขาลงครอบครัวมีปัญหาการเงินที่ไม่มั่นคงพี่น้องครับเหตุการณ์เหล่านี้เป็นบริบทแวดล้อมที่มีความใกล้เคียงกับพระธรรมอิสยาห์เช่นกัน แต่ขอบคุณพระเจ้าครับในบทที่สิบเอ็ดอิสยาห์ได้พูดถึงความหวังที่จะเกิดขึ้นในอนาคตผ่านคำพยากรณ์ล่วงหน้าที่การมาถึงของพระเยซูคริสต์พระคัมภีร์ได้พูดถึงบอกว่าหน่อหนึ่งจะงอกออกมาจากตอของเจสสี คือพระผู้ช่วยนั้นจะมาจากลูกหลานของดาวิดดาวิดคือลูกของเจสสีถูกไหมครับและพระคัมภีร์พูดต่อในหลายๆข้อตลอดบทที่สิบเอ็ดซึ่งตลอดการบรรยายที่พยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์เนี่ยหรือการมาของผู้หนึ่งที่จะมาถึงภายหลังเนี่ย ตรงกันข้ามกับผู้นำหรือตรงกันข้ามกับสถานการณ์ในยุคนั้นแบบย้อนแย้งอย่างสิ้นเชิง อย่างเช่นข้อที่สองบอกว่าพระวิญญาณจะประทับอยู่ในตัวผู้นั้น หมายถึงว่าผู้นำอาณาจักรสันติสุขที่จะมาภายหลังเนี่ยคือพระเยซูคริสต์เนี่ยพระวิญญาณบริสุทธิ์จะอยู่ในชีวิตของเขา ตรงกันข้ามกับผู้นำยูดาห์ในเวลานั้นที่ไม่มีพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในชีวิตข้อที่สี่ถึงข้อที่ห้าพูดถึงคุณลักษณะของผู้ปกครองที่จะมาผ่านทางพระเยซู คืออะไรครับคือมีความยุติธรรมมีความชอบธรรมมีความซื่อสัตย์ มีความเมตตาสำหรับคนยากจนซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ไม่มีเลยในผู้ปกครองของยุคอิสยาห์ในข้อที่หกถึงข้อที่แปดยังพูดต่อบอกว่าสัตว์ป่าสองชนิดที่ไม่น่าอยู่ด้วยกันได้กลับมาอยู่ด้วยกันได้ พระคัมภีร์พูดถึงบอกเด็กยังสามารถอยู่ใกล้รังงูเห่าได้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเอาเด็กไปอยู่ใกล้รังงูเห่านะครับแต่ภาพพระคัมภีร์ในข้อที่หกถึงข้อที่แปดเนี่ยได้สะท้อนถึงภาพของความสงบสุขความปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้น พี่น้องครับสิ่งทั้งหมดได้ถูกพยากรณ์ถึงภาพอาณาจักรที่จะมาถึงภายหลังที่เต็มไปด้วยความยุติธรรมความชอบธรรมสันติสุขความปลอดภัยซึ่งต่างกับยุคที่พวกเขาอยู่โดยสิ้นเชิง พี่น้องครับจากพระคัมภีร์ดังกล่าวเนี่ยเราจะพบว่าพวกเขาเนี่ยรอคอยวันคริสต์มาสในฝ่ายวิญญาณที่จะมาถึงคือการมาของอาณาจักรแห่งสันติสุขที่มีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ครอบครองเราก็เหมือนกันชีวิตเราอยู่ในฝ่ายวิญญาณในสังคมหรือปัญหาอะไรที่เราเผชิญอยู่เราอาจจะเหมือนอยู่ในยุคของยูดาห์ของอิสยาห์แต่ขอบคุณพระเจ้าครับวันพรุ่งนี้คือวันคริสต์มาส วันพรุ่งนี้คือวันที่องค์พระผู้เป็นเจ้าได้มากำเนิด และทรงทำให้เกิดความแตกต่างย้อนแย้งกับสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ท่ามกลางครอบครัวที่ร้าวฉานพระองค์จะนำมาซึ่งสันติสุขเอเมนไหมครับความเปราะบางในสังคมจะกลายเป็นความเข้มแข็งเมื่อสังคมนั้นต้อนรับพระเยซูความบาดเจ็บในชีวิตส่วนตัวจะกลายเป็นกับการเยียวยาความยากจนพระองค์จะทรงโปรดดูแลและปลอบประโลมคริสต์มาสจึงเป็นช่วงเวลาที่ตามที่เพลงเขาร้องกันบอกว่าทำไมชาวโลกทั้งหลายไหมฮะชาวโลกทั้งหลายจึงชื่นใจยินดีทำไมครับเพราะพระราชาที่จะมาประสูตินั้นไม่ได้เป็นแค่มีพระราชามาประสูติแต่เป็นพระราชาที่คอนทราสต์หรือย้อนแย้งกับผู้นำของเขาในเวลานั้นหรือย้อนแย้งกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานั้นเพราะเป็นผู้นำที่ยุติธรรมชอบธรรมและนำมาซึ่งสันติสุขแก่ชีวิตของเขาพระธรรมอิสยาห์บทที่สิบเอ็ดจึงไม่เคยล้าสมัยครับแม้จะเป็นคำพยากรณ์ที่สำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์และกำลังจะเข้าสู่อาณาจักรอันสมบูรณ์ของพระองค์แต่ความหวังในพระเยซูคริสต์ท่ามกลางยุคอันชั่วร้ายความหวังของพระเยซูคริสต์ท่ามกลางปัญหาความหวังของพระเยซูคริสต์ท่ามกลางความเปราะบางของสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรา ขอบคุณพระเจ้าครับที่เมื่อคริสต์มาสมาถึงเราสามารถร้องเพลงได้อย่างเต็มที่ว่าชาวโลกทั้งหลายชื่นใจยินดีมีพระราชามาประสูติขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ลงมาบนโลกเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วเพื่อทำให้เราทั้งหลายนั้นได้พบกับสันติสุขแท้พบกับความชอบธรรมแท้ในพระเยซูคริสต์เราขอบคุณพระเจ้านะครับเราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะครับข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับสันติสุขและความรักของพระองค์เรารู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่และพระองค์มีแผนการที่ดีพระองค์เจ้าข้าเราขอพระองค์ให้ชีวิตของเราที่แม้อยู่ในความตึงเครียดหลายคนที่นี่อยู่ในความกดดันหลายคนที่นี่อยู่ในสภาวะแห่งความเสื่อมโทรมทางจริยธรรมของคนรอบข้างแต่วันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่คำพยากรณ์อิสยาห์บทที่สิบเอ็ดได้สำเร็จแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้ววันนี้พระเยซูคริสต์ได้มาแล้วและอาณาจักรแห่งสันติสุขความมั่นคงความปลอดภัยได้มาถึงชีวิตของเราขอพระเจ้าให้เราเปิดใจรับและเราจะรับสันติสุขแท้ในพระเยซูขอบคุณสำหรับความหวังขอบคุณสำหรับความชื่นชมยินดีในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอบคุณมากครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากเชิญชวนพี่น้องให้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม YouTube และก็ Facebook ของ CGNTV ไทยนะครับและพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่รับมาทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับ